นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ Cell Broadcast ระดับใหญ่โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกรมประชาสัมพันธ์และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ AIS True และ NT ร่วมทดสอบณห้องนพรัตน์ชั้น 5 ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าเขตพระนครและผ่านระบบออนไลน์ทั้ง 50 สำนักงานเขตซึ่งทางผู้ว่าชัชชาติได้เปิดเผยภายหลังการทดสอบระบบว่าโดยวันนี้การทดสอบได้ผลเรียบร้อยดีเป็นสิ่งที่เรารอคอยและเป็นระบบที่เป็นประโยชน์แต่หัวใจสำคัญคงเป็นเรื่องเนื้อหาที่จะส่งว่าจะส่งอย่างไรและจะแนะนำประชาชนอย่างไรรวมถึงขั้นตอนเมื่อเราเจอภัยจะไปแจ้งที่ไหนหน่วยงานใดและต่อไปหากจะส่งเฉพาะรายเขตจะสามารถทำได้หรือไม่ยกตัวอย่างกรณีเหตุเพลิงไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ซอยฉลองกรุง 55 เขตลาดกระบังเราจะสามารถพิจารณาส่งแจ้งเตือน Cell Broadcast ได้หรือไม่ซึ่งต้องไปลงรายละเอียดเทคโนโลยีมีพร้อมแล้วแต่เนื้อหาและขอบเขตก็สำคัญต้องให้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้เป็นการทดสอบแจ้งเตือนฉุกเฉินผ่านเทคโนโลยี Cell Broadcast เป็นครั้งที่ 3 เป็นการทดสอบในระดับใหญ่ใน 5 พื้นที่ได้แก่กรุงเทพมหานครจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยประชาชนในพื้นที่ทดสอบจะได้รับข้อความและเสียงเตือนแจ้งเตือนทางโทรศัพท์มือถืออัตโนมัติประมาณ 8-10 วินาทีในส่วนของกรุงเทพมหานครประชาชนได้รับการแจ้งเตือนทั้ง 50 เขตทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบทั้ง 3 ครั้งแล้วกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะมีการประเมินผลเพื่อเตรียมการทดสอบในระบบระดับประเทศครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดต่อไปค่ะ